อ่ะวันนี้ป๋าจะมาสรุปเรื่องเสียงให้ฟังนะครับแบบกระชับกระชับนะอาจจะสักสิบกว่านาทีนะครับอ่ะเรามาดูเรื่องเสียงกันก่อนก่อนจะทำเรื่องใดก็ตามแต่เราต้องรู้ภาพรวมทั้งหมดเรื่องเสียงเนี่ยนะครับมันจะมีหัวข้อทั้งหมดอยู่ประมาณสี่หัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องธรรมชาติของเสียงแล้วก็อัตราเร็วอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบไม่ค่อยเยอะหรอกสูตรมันเบื้องต้นเอาไว้ไปใช้กับเรื่องอื่นๆเรื่องที่เป็นอันดับหนึ่งของบทนี้นะครับจะอยู่ในเรื่องของการได้ยินเสียงโดยเฉพาะเน้นเรื่องของความเข้มเสียงนะฮะการได้ยินเดซิเบลต่างๆและก็แน่นอนครับพอมันเป็นหนึ่งใน section ของเรื่องคลื่นนะฮะซึ่งคลื่นเราเรียนคลื่นน้ำกับคลื่นเชือกถูกไหมแล้วเราก็แตกเป็นอีกสองบทคือเสียงกับแสงเราก็ต้องเรียนคุณสมบัติสี่ข้อก็คือสะท้อนหักเหแทรกสอดและเลี้ยวเบนซึ่งตัวเนี้ยข้อสอบแทบจะไม่เคยออกตัวเนี้ยก็หายไปนานมากแล้วนะก็จะเหลืออยู่ประมาณสองตัวที่ออกบ่อยๆแล้วก็ปรากฏการณ์ต่างๆก็คือ Doppler effect กับคลื่นกระแทกนะครับอ่ะเรามาสรุปกันเลยนะฮะเรื่องของธรรมชาติของเสียงอ่ะธรรมชาติของเสียงก่อนนะธรรมชาติของเสียงเนี่ยต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งก่อนว่าเสียงเป็นคลื่นกลนะฮะเป็นคลื่นกลแล้วก็เป็นคลื่นกลที่เป็นคลื่นกลตามยาวนะฮะพอเป็นคลื่นกลเนี่ยต้องจำไว้เลยว่าพลังงานของคลื่นกลจะแปรผันตามแอมพลิจูดกำลังสองเพราะฉะนั้นพลังงานของคลื่นเสียงก็จะขึ้นอยู่กับแอมพลิจูดของเครื่องคลื่นเสียงอันนั้นนะฮะแล้วพอเป็นคลื่นกลตามยาวคลื่นกลตามยาวต้องประกอบด้วยส่วนอัดแล้วก็ส่วนขยายนะส่วนอัดแล้วก็ส่วนขยายนะครับส่วนอัดเนี่ยหนูจำไว้เลยนะฮะส่วนอัดก็จะเป็นส่วนที่มีความดันเนี่ยมากกว่าความดันบรรยากาศปกติพอคนเราไม่ได้พูดแน่นอนความดันบรรยากาศปกเป็นปกติถ้าเป็นส่วนขยายนะเอ่อส่วนขยายก็จะต้องได้ความดันน้อยกว่าความดันบรรยากาศนะฮะโอเคจำไว้เลยนะหนูหนึ่งแลมด้าของคลื่นเนี่ยจะต้องเท่ากับอัดถึงอัดหรือขยายถึงขยายก็ได้นะฮะนี่คือหนึ่งแลมด้าของคลื่นนะครับเป็นตัวนี้อ่ะโอเคพอมันเป็นคลื่นเสียงเป็นคลื่นกลเป็นคลื่นกลนะคลื่นเสียงเป็นคลื่นกลเพราะนั้นด้วยความที่มันเป็นคลื่นกลปึ้งปุ๊บเนี่ยเวลามันจะเคลื่อนที่มันต้องใช้ตัวกลางมันต้องใช้ตัวกลางนะฮะพอใช้ตัวกลางปุ๊บตัวกลางก็จะมีผลครับมีผลกับความเร็วนะอัตราเร็วของคลื่นเสียงก็จะขึ้นอยู่กับโดยเฉพาะนะที่เป็นอากาศนะหนูก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเราก็จะได้ว่า V ของเสียงเท่ากับสามสามหนึ่งบวกด้วย ศูนย์จุดหก ลายมือป๋าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โทษด้วยนะฮะ V ของเสียงเนี่ยก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหก ขอโทษ สามสามหนึ่ง เท่ากับ สาม สาม หนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดหก ที นะฮะหน่วยเป็นเมตร per sec นะครับนี่ก็คือการหาอัตราเร็วของคลื่นเสียง T ตัวนี้คืออุณหภูมิองศาเซลเซียสนะฮะหรืออาจจะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่ง V เสียงแปรผันตามกับ root T ใหญ่เมื่อ T ใหญ่คืออุณหภูมิองศาเคลวินนะครับโอเคนี่ก็คือธรรมชาติของเสียง นะฮะให้เรารู้ว่าเฮ้ยอัตราเร็วของเสียงหาได้จากสูตรนี้เพราะฉะนั้นเอ่อเวลาเขาให้อุณหภูมิมาก็จะเปรียบประดุจกับการให้อัตราเร็วมาเสมอ นะครับก็ไปดูเอาแล้วกันนะฮะนี่ก็คือเรื่องทั่วๆไปธรรมชาติของเสียงก่อนนะฮะอ่ะถัดไปสรุปนะครับเรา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 มาสรุปกันแบบกระชับกระชับมันอาจจะเร็วไปนิดนึงก็ค่อยๆรีฟังดูแล้วกันนะฮะอันที่สองเป็นเรื่องของความเข้มเสียงเลยแล้วกันนะอ่าป๋าสรุปให้แล้วกัน นะความเข้มเสียง ความเข้มเสียงเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะวิธีการทำโจทย์จริงๆความเข้มเสียงคือการบ่งบอกว่าเสียงนั้นดังมากหรือดังน้อย นะฮะเสียงนั้นดังมากหรือดังน้อยจริงๆแล้ววิธีการทำโจทย์ของมันเนี่ยง่ายมากในเรื่องของความเข้มเสียงเนี่ยเราจะต้องรู้จักตัวแปรทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะฮะก็คือเราจะไล่จากตัวนี้ครับจากพลังงานของเสียงเนี่ยไปสู่กำลังของเสียงจากกำลังของเสียงจะไปสู่ความเข้มของเสียงและจากความเข้มของเสียงจะไปสู่ นะระดับความเข้มของเสียงนะฮะตัวนี้เป็นพลังงานหนูมีหน่วยเป็นจูลตัวนี้เป็นกำลังมีหน่วยเป็นวัตต์และตัวนี้เป็นความเข้มมีหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรและตัวนี้จะมีหน่วยเป็นเดซิเบล นะครับโอเคเพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่สี่ตัวแปร ซึ่งเขาจะถามตรงไหนก็ได้อ่ะสิ่งที่หนูควรรู้คือ ในทางฟิสิกส์จากพลังงานไปสู่กำลังมีอยู่สูตรเดียวไม่ว่าจะเป็นบทใดก็ตามนะฮะกำลังย่อมมาจากพลังงานส่วนเวลา จูลต่อวิคือวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรู้วัตต์ของเสียงเท่านี้พลังงานของเสียงเท่าไหร่พลังงานเท่านี้เป็นวัตต์เท่าไหร่เจ้าต้องรู้ตัวแปรเพิ่มหนึ่งตัวคือเวลา จำไว้เลยนะเป็นเวลาส่วนถ้าจากความเข้มไปสู่กำลังไปสู่ความเข้มเนี่ยจะมีสูตรก็คือ I เนี่ยจะต้องเท่ากับ P ส่วน A นะฮะวัตต์ต่อตารางเมตร A คือ area หรือพื้นที่นะฮะแต่ถ้าเสียงนั้นกระจายออกทุกทิศทุกทางมันก็ต้องเป็น สี่ พาย r กำลังสองก็จะเป็นสูตรนี้นะฮะเพราะฉะนั้นจากตัวแปร P ไปสู่ตัวแปร I เราต้องรู้พื้นที่เพิ่มขึ้นเหมือนกับจากตัวแปรพลังงานไปสู่ตัวแปรกำลังต้องรู้เวลาเพิ่มขึ้น นะครับ โฟลว์เป็นแบบนี้หมดนะฮะแต่ตรงที่ออกข้อสอบไม่สุดคือ step นี้ครับที่เขาเน้นคือ เรื่องของความเข้มมันอาจจะฟังแล้วงงเขาเลยบอกว่าเฮ้ยงั้นคุณต้องหาระดับความเข้มเป็นนะระดับความเข้มหรือเบต้ามันมาจากสิบล็อกครับ แล้วก็ I ส่วนด้วย I ศูนย์ครับนะ I ศูนย์ตัวนี้ มีค่าคือสิบกำลังลบสิบสองนะฮะเป็นตัวนี้เพราะนั้นนี่คือสูตรที่ออกข้อสอบเยอะที่สุด นะฮะออกมาเป็นตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จากตัวนี้ไปตัวนี้จำไว้นะหนูจากตัวนี้ไปตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องรู้อะไรเพิ่มนะ เหมือนเหมือนเองรู้ความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วทำเป็นเมตร per sec อะเองไม่ต้องรู้อะไรเพิ่มนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นค่าคงที่อยู่แล้วเห็นไหมมันแทนกับข้อนี้มันใช้คณิตศาสตร์อย่างเดียวนะเพราะนั้นในโจทย์ตระกูลเรื่องความเข้มเสียงมันก็อยู่ที่ว่าเขาให้ตัวนี้แล้วถามตัวนี้หรือให้ตัวนี้แล้วถามตัวนี้มันก็จะมี step ในการทำดังนี้แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นไปแม่นแต่ละอันให้ให้ให้ดีเวลาเจอโจทย์มีสติครับว่าเฮ้ยเขาให้อะไรมาแล้วเขาถามอะไรเขาให้ตัวนี้เขาถามอะไรถ้าเขาให้ตัวนี้แล้วถามตัวนี้ยังไงก็ต้องตาม step แบบนี้นะครับนี่คือเรื่องของความเข้มเสียงนะตัวนี้เป็นตัวอันดับหนึ่งเลยที่ออกข้อสอบเยอะที่สุดเลยนะครับอันนี้ให้เอาไว้เป็นการสรุปนะครับใครที่อยากจะแบบรู้ลึกรู้จริงยังไงมันก็ต้องเรียนนะป๋าสอนบทเนี้ยสิบ สิบสี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นมาฟังเอาสรุปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะโอเค หัวข้อที่สามครับมา คือเรื่องของคุณสมบัติ คุณสมบัตินะเอาอันแรกก่อนเลยหนู สามจุดหนึ่ง ก็คือการสะท้อนครับ การสะท้อนเนี่ยในเรื่องเสียงไม่มีอะไรมากก็เป็นการส่งเสียงไปแล้วเด้งกลับมานะอันเสียงเสียงวิ่งไปแล้วเด้งกลับมาระยะห่างไปเท่าไหร่เป็นเรื่องของการเอาไปใช้เรื่องของเสียงก้องหรือ เอ็กโค เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าสมการ v เท่ากับสามสามหนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดหก t เนี่ยก็เลยเอาไปใช้คู่กับ s ส่วน t หรือ f lambda มันก็จะเป็นเรื่องของสมการการเคลื่อนที่ธรรมดา นะฮะแต่หนูจำไว้เลยนะครับคลื่นทุกชนิดไม่เคยมีความเร่งคลื่นต้องวิ่งด้วยความเร็วคงที่เพราะนั้นจึงใช้สูตรนี้อย่างเดียวนะครับอ่ะต่อไปการหักเหครับ สามจุดสอง นะการหักเหการหักเหของข้อสอบออกไม่เยอะ การหักเหก็คือเสียงเปลี่ยนตัวกลางมันจะเหมือนเรื่องคลื่นเลยนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเน้นที่ v เพราะ v เป็นสาเหตุของการหักเหเพราะฉะนั้นสูตรการหักเหก็ยังคงเป็นสูตรเดิมครับก็คือไซน์ของมุมเซตาหนึ่งส่วนไซน์ของมุมเซตาสองเท่ากับแลมด้าหนึ่งต่อแลมด้าสองและเท่ากับ v หนึ่งต่อ v สอง แต่ v มันเท่ากับตัวนี้ไงมันก็เลยสามารถเท่ากับสาม สาม หนึ่งบวก ศูนย์จุดหก ที หนึ่งและหารด้วยสาม สาม หนึ่งบวก ศูนย์จุดหก ที สอง ครับเห็นไหมเพราะ v มันขึ้นอยู่กับตัวนี้เห็นไหม v มันขึ้นอยู่กับตัวนี้ก็เลยสามารถจับมาหารกันได้ นะเป็นตัวนี้หรือแม้กระทั่งกับในหนังสือเรียนจริงๆเขาจะเน้นสูตรนี้ครับก็คือ square root ของ ที หนึ่ง ต่อ ที สอง เมื่อ T คืออุณหภูมิองศาเคลวินนะฮะตัวนี้คือองศาเคลวินนะฮะแต่ตัวนี้คือองศาเซลเซียสนี่คือการหักเห เพราะฉะนั้นการหักเหก็จะเหมือนเรื่องคลื่นเป็นการเปลี่ยนไปมาระหว่างตัวกลางสองตัวหนึ่งกับสอง สองกับหนึ่งในหนึ่งเป็นเท่านี้ในสองจะเป็นเท่าไหร่แต่เขาจะเน้น section ที่เป็นเรื่องของ V นะครับนี่คือการหักเห นะครับต่อไป สามจุดสาม แทรกสอดครับมา สามจุดสาม คือเรื่องของการแทรกสอดอ่าอันนี้ออกข้อสอบเยอะหนู การแทรกสอดนี่เน้นเลยนะการแทรกสอดจะแยกออกเป็นหนึ่ง สองและสามนี่สามเรื่องเลยนะฮะ คือคือถ้าเราจัด โครงข่ายเนื้อหาเป็นระเบียบมันจะง่ายจะมีอันแรกก็คือกฎการแทรกสอดครับ กฎการแทรกสอดก็จะเหมือนเรื่องกับการแทรกสอดเลยหนูก็จะเกิดเป็นเสียงดัง ก็เกิดเป็นเสียงเบาเสียงดังนี่ก็คือปฏิบัติเสียงเบาก็คือบับนะเพราะฉะนั้นสูตรของมันก็จะกลายเป็น d sin theta แล้วก็ f สูตรของ s หนึ่ง p ลบกับ s สอง p นะก็จับได้สองอย่างหนูจับเท่ากับ n lambda ก็ได้หรือจับเท่ากับ n ลบเศษหนึ่งสอง lambda ก็ได้แต่เราจะจับเท่ากับ n lambda เมื่อมันเป็นเสียงดัง และเราจะจับมันเป็น n ลบเศษสอง lambda เมื่อมันเป็นเสียงเบาเท่านั้นเอง มันก็จะเหมือนเรื่องการแทรกสอดของคลื่นเลย นะฮะเหมือนเรื่องการแทรกสอดของคลื่นเลยนะอันที่สองครับ โทษโทษ อันที่สองคือเรื่องบีดครับ บีดนี่คือการแทรกสอดที่ เอฟ หนึ่ง ไม่เท่ากับ เอฟ สอง นะฮะบีดคือการแทรกสอดที่ เอฟ หนึ่ง ไม่เท่ากับ เอฟ สอง อ่ะโอเคป๋าขอขอย่อนิดนึงนะ อ่า เอฟ หนึ่ง ไม่เท่ากับ เอฟ สอง นะครับสูตรของมันก็จะมีอยู่สองสูตรครับเออก็คือจะมีสูตรของ F beat F beat ก็จะเป็น F สูตรของ เอฟ หนึ่ง ลบกับ เอฟ สอง ครับนี่เอา F beat อันนี้ออกข้อสอบไม่เยอะ ก็เอาความถี่ไม่เท่ากันแล้วถาม F beat เท่าไหร่กับอีกอันหนึ่งก็คือ F ที่เราจะได้ยินเลยนะฮะ ก็คือเอา เอฟ หนึ่ง บวกกับ เอฟ สอง แล้วก็หารสองครับนี่เป็นตัวนี้ นะเรื่องที่สองก็คือ F beat นะก็คือพูดง่ายๆว่าเฮ้ยถ้าความถี่มึงเท่าก็เข้าสู่เรื่องการแทรกสอดถ้าความถี่ไม่เท่าก็เข้าเรื่องบีด นะอ่ะอันที่สามครับขออนุญาตไปอีกหน้าหนึ่งนะหนูอันที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกำทอนครับ การกำทอนหรือการ resonance ก็ได้การความถี่ธรรมชาติอะฮะ resonance นะการกำทอนเนี่ยก็จะต้องมาดูที่เป็นท่อครับ ท่อปลายเปิดกับท่อ ปลายปิดครับเออเห็นไหมต้องดูก่อนเกิดการกำทอนที่ท่อถ้าท่อปลายเปิดความถี่ที่จะสามารถเกิดการกำทอนคือ เอ็น วี ส่วน สอง แอล นี่คือ F ของท่อปลายเปิดส่วน F ของท่อปลายปิดจะต้องเท่ากับ สอง เอ็น ลบหนึ่ง แล้วก็ V ส่วนด้วย สี่ แอล นะฮะ หนูเอ๋ยไฮไลท์ไว้หน่อยนะเรื่องการกำทอน เป็นเรื่องที่ออกข้อสอบเยอะที่สุดเป็นอันดับสอง รองจากเรื่องเดซิเบล เดซิเบลออกอันดับหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นในการแทรกสอดก็จะมีสามเรื่องนะฮะไปเจอโจทย์เนี่ยดูเลยเฮ้ยมึงออกเรื่องการแทรกสอดอะไรอ่ะความถี่เท่าอ่ะไปกดการแทรกสอด เฮ้ยความถี่ไม่เท่าไปเรื่องดีดเฮ้ยเป็นเรื่องท่อเกิดการกำทอนเกิดการสั่นพ้องนู่นนี่นั่นเข้าเรื่องอันนี้เลยท่อไปเปิดท่อไปปิด นะครับโอเค ก็ นะฮะถัดไปเรื่องที่สี่ครับปรากฏการณ์อ่าเรื่องที่สี่ปรากฏการณ์ อย่าลืมนะเรื่องที่หนึ่งอัตราเร็วและธรรมชาติเรื่องที่สองความเข้มเสียงเรื่องที่สามคุณสม คุณสมบัติไม่มีเดี๋ยวเบนมีสะท้อนหักเหแทรกสอดและออกข้อสอบเยอะสุดคือแทรกสอดและเรื่องที่สี่คือปรากฏการณ์ปรากฏการณ์มีสองอันครับหนู อันที่หนึ่งเขาเรียกปรากฏการณ์ Doppler Effect ป๋าไปเร็วนิดนึงนะถ้าใครฟังไม่ทันก็ค่อยๆไปกอฟัง Doppler Effect Doppler Effect เนี่ยก็คือปรากฏการณ์ที่ F เปลี่ยนครับ F เพี้ยนไป เราได้ยิน F เปลี่ยนมาจากความเป็นจริง อันเนื่องมาจากการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดหรือผู้ฟังก็ได้ นะจะเป็นแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่เราก็จะต้องเป็นไงได้ยินความถี่เพี้ยนไป ผู้ฟังเคลื่อนที่ก็เพี้ยนไป นะฮะโดยนะฮะ F เปลี่ยนโดยนะหนู นะฮะถ้าเข้าหาจำง่ายๆนะ เข้าหากับออกจาก ถ้าเข้าหาเนี่ยจะได้ F สูงขึ้น อันนี้จะได้ F ต่ำลง ว้าลายมือปากแย่มากเลย F ต่ำลง ต่ำลงคืออะไรดู ไม่ว่าจะเป็น S เข้าหา L หรือ L เข้าหา S มันจะเป็นอย่างนี้นะหนู ป๋าขอเรียกแหล่งกำเนิดตัวนี้ว่า S แล้วเรียกผู้ฟังว่า L นะฮะไม่ว่า S ตัวนี้จะเคลื่อนที่เข้าหา หรือตัวนี้จะเข้าหา ไม่ว่าจะ S เข้าหา L หรือ L เข้าหา S ทั้งคู่จะได้ยินเสียงความถี่ที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็น S ออกจาก L หรือ L ออกจาก S ไม่ว่าใครจะออกจากใครจะต้องได้ยินเสียงความถี่ต่ำลงเพราะฉะนั้นถ้ามีรถดับเพลิงคันหนึ่งกำลังวิ่งเข้าหาเราเราจะต้องได้ยินเสียงความถี่เพิ่มขึ้นไปกว่าความเป็นจริงของมันและในขณะที่มันวิ่งออกจากเราไปก็จะต้องได้ยินความถี่ต่ำลงกว่าความเป็นจริงที่เราจะต้องได้รับเข้าใจไหมนะเป็นตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นหนูจะต้องรู้ก่อนว่าเหตุการณ์ใด ถ้าเข้าหา F ต้องสูงขึ้นถ้าออกจากกัน F ต้องต่ำลงแต่จะเป็นตัวใดตัวหนึ่งเคลื่อนที่ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องทั้งคู่ นะครับไม่จำเป็นต้องทั้งคู่สูตรการคำนวณเป็นดังนี้ครับหนูอ่าสูตรการคำนวณ นะฮะ F ที่เราได้ยินจะต้องเท่ากับ V V L ส่วนด้วย V V S แล้วก็คูณกับ F S ครับ โอเคนี่ก็คือสูตร นะฮะนี่ก็คือสูตรอ่ะเป็นตัวนี้หนูต้องมารู้ก่อนว่าแต่ละตัวคืออะไร V ตัวนี้คืออัตราเร็วเสียง V ตัวนี้นะคืออัตราเร็วเสียง V ตัวนี้คือ V L L listening หรือผู้ฟัง S คือ source หรือแหล่งกำเนิด F S คือ F ที่ออกมาจาก source หรือมาจากแหล่งกำเนิด F ที่ได้ยินคือตัวนี้อ่ะแต่ตัวนี้ฟังหนูจำง่ายๆนะหนูจำง่ายๆ ตัวนี้ เกิดขึ้นเมื่อเข้าหาครับ คือปัญหาของมันอยู่ที่เครื่องหมายของ V สองตัวนี้ หนูจำตัวเดียวฟังจำตัวเดียว V S แม่งตรงข้ามเองจำ V L จำนะ V L เนี่ยนะ ถ้า V L เข้าหาเป็นบวก ถ้า V L ออกเป็นลบ เข้าหาเป็นบวกออกเป็นลบ V S ตรงข้ามครับ V S ตรงข้าม ถ้า V S เข้าหา V S ต้องติดลบ ตัวนี้คือติดลบ ตัวนี้คือเข้าหานะครับ อ่า และออกถ้า V S ออกคือเป็นบวก เพราะฉะนั้นป๋าถึงได้บอกว่าเองจำตัวเดียว เองจำ V L อย่างเดียวถ้าเข้าหา V L เข้าหาเป็นบวกหนูจำอันนี้อันเดียวพอ V L เข้าหาเป็นบวกแสดงว่าถ้า V L ออกจาก S ก็เป็นลบ แต่ V S ตรงข้ามกับ V L ใช่ไหมแต่ว่า V S เข้าหาต้องติดลบ V S ออกต้องเป็นบวก โอเคไหมแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเจ้าจำตัวเดียวพอนะฮะแต่สูตรนี้ไปถามอาจารย์ที่เรียนด้วยนะว่าอาจารย์สอนไหมถ้าอาจารย์ไม่สอนก็แสดงว่าอาจจะไม่ออกนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่หนึ่งครับเขาเรียกปรากฏการณ์ Doppler Effect ปรากฏการณ์ที่เราจะได้ยินความถี่ผิดไปจากความเป็นจริงอันเนื่องมาจากการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดหรือเครื่องสั่น อ่ะ อันที่สองครับขออนุญาตเขียนหน้าใหม่นะฮะ อ่ะอันที่สอง คือปรากฏการณ์คลื่นกระแทกครับ คลื่นกระแทกคืออะไรคลื่นกระแทกคือปรากฏการณ์ที่แหล่งกำเนิดคลื่นแม่งเป็นไงครับ V S เนี่ยมากกว่า V W แหล่งกำเนิดคลื่นมากกว่าความเร็วคลื่น V S คือ V source มากกว่า V W คือ V wave รูปมันก็จะออกมาเป็นคล้ายๆอย่างนี้ครับหนูนะรูปเป็นออกมาเป็นรูปแบบนี้ อ่า มันจะออกมาเป็นกรวยแบบนี้เลยครับเป็นคลื่นกระแทกแบบนี้เลยตัวเนี้ยมันก็จะเป็น V S และตัวนี้จะเป็น V W ครับ โทษ ตัวนี้นะ ตัวนี้มันก็จะเป็น V W แล้วมันก็จะเป็นรูปเป็นรูปกรวยออกมาเป็นรูปแบบนี้ นะฮะอ่ะ จริงๆเดี๋ยวก่อนนะรูปมันวาดไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่เดี๋ยวป๋าวาดใหม่ สรุปดีๆหน่อย คือเขากดดันมาให้ป๋าสรุปสั้นๆสรุปสั้นๆไม่ค่อยจะเป็นแล้วด้วย อ่ะโทษ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเคตัวนี้ก็จะเป็น วี เอส และตัวนี้จะเป็น วี ดับเบิลยู ครับ และตัวนี้จะเป็นคลื่นกระแทกครับป้าออกมานี้เป็นมุมฉากตัวนี้เป็นมุมเซตา โอเคไหม อ่าโอเคเราก็จะได้สูตรออกมาว่า อ่าตัวนี้นะฮะ ไซน์เซตา เท่ากับ วี ดับเบิลยู ส่วนด้วย วี เอส ครับ นี่เป็นตัวนี้นี่ก็คือสูตรของคลื่นกระแทกเพราะฉะนั้นคลื่นกระแทกจะเป็นรูปนี้เสมอนะฮะในกำเนิดคลื่นไปนี่ละ คลื่นเพิ่งมานี่เพราะมันช้ากว่าคนมองก็เห็นรูปแบบ นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคลื่นกระแทกนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสรุปเรื่องเสียงทั้งหมด นะครับมีทั้งหมดอยู่สี่ส่วนส่วนที่หนึ่งคือธรรมชาติของเสียงเรื่องของอัตราเร็วส่วนที่สองเรื่องของความเข้มหรือการได้ยินและส่วนที่สามเป็นเรื่องของคุณสมบัติซึ่งจะมีสะท้อนมีหักเหแล้วก็มีแทรกสอดซึ่งเยอะหน่อยและเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องปรากฏการณ์ต่างๆก็จะมีสองอันมีดอปเปอร์กับคลื่นกระแทกหวังว่าคงพอจะทำให้เด็กๆเห็นภาพบ้างนะเห็นภาพบ้างสูตรคงพอจำได้บ้างทีนี้ต้องไปฝึกครับไปฝึกทำโจทย์เยอะๆให้รู้ว่ารูปแบบของโจทย์มีอะไรกันบ้างโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป